สวัสดีเพื่อนๆคอบอลทุกท่านนะครับอยู่กับผมนะครับจ๊อช ฟันธงนะครับซึ่งฟุตบอลในค่ำคืนวันพฤหัสนี้นะครับก็มีอยู่ 5 คู่เช่นเดิมนะครับ วันนี้ครับเราก็จะอยู่ในบอลถ้วยของยุโรปแต่ว่าเป็นถ้วยใบเล็กทั้ง 2 รายการเลยนะครับก็จะเป็นศึกยูโรป้าลีกนะครับกับศึกยูฟ่ายูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับซึ่งทั้งหมดทั้ง 5 คู่ในวันนี้ผมจะไปทางไหนกันบ้างก็รอติดตามรับชมกันได้เลยนะครับแต่ก่อนที่เราจะเข้ารับชมคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลเราไปดูผลฟุตบอลเมื่อวานกันหน่อยนะครับสำหรับผลฟุตบอลเมื่อวานนะครับแน่นอนครับเมื่อวานมีทั้งบอลเต็งแล้วก็แนวทางสเต็ปเช่นเดิมนะครับเมื่อวานครับบอลเต็งทั้ง 2 ตัวผมเลือกต่อไปที่ทั้ง 2 คู่เลยนะครับคู่แรกครับผมเลือกไปที่คู่ของคาราบาวครับในคู่ของฮารุเกตทาวเจอกับแบ็กเบิร์นโลเวอร์คู่นี้ผมเลือกต่อแบ็กเบิร์นไปที่ราคาครึ่งควบลูกซึ่งคู่นี้ครับก็รู้ผลตั้งแต่ครึ่งแรกแล้วเนื่องจากแบ็กเบิร์นนะครับขึ้นนำฮารุเกตไปด้วยสกอร์4-0ในครึ่งแรกก็ค่อนข้างจะแบเบอร์สำหรับคู่นี้ก่อนที่แบ็กเบิร์นครับจะมายิงอีก 4 เม็ดในครึ่งหลังทำให้แบ็กเบิร์นเอาชนะฮารุเกตทาวไปด้วยสกอร์8-0ก็เรียกได้ว่าบินบอลเต็งตัวแรกก็ win มาสวยๆเลยนะส่วนตัวที่2ครับก็เป็นศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกก็จะเป็นคู่ของ PSV กับกัสโกเรนเจอร์นะครับคู่นี้ผมเลือกต่อ PSV ไปที่ราคา1ลูกซึ่งคู่นี้ก็เป็นไปตามเป้านะเนื่องจาก PSV ก็เอาชนะกัสโกเรนเจอร์ไปได้แต่คู่นี้ก็จะไม่ได้เสียวก็ตรงที่ในช่วงนาทีที่60กว่านะเป็นกัสโกเรนเจอร์ไล่ตีไข่แตกตอนนั้นเนี่ยสกอร์อยู่ที่ PSV นำที่ 2-1 นะครับก่อนที่ PSV จะมายิง 3 เม็ดรวดทำให้ PSV นะครับเปิดบ้านเอาชนะเรนเจอร์ไปด้วยสกอร์5-1 บินบอลเต็งตัวที่ 2 ก็ตีบวกมาแบบหวานๆเลยนะส่วน13เมื่อวานก็ยังไม่มาตามนัดนะครับแต่ว่าบอลเต็งทั้ง 2 ตัวเรียกได้ว่าตีบวกแบบใสๆตีบวกแบบหวานเจี๊ยบทั้ง 2 บินเลยนะครับก็ยินดีกับสมาชิก VVIP ทุกท่านที่ได้ตามบินนี้กันนะครับ และแน่นอนนะครับถ้าใครที่ต้องการรับทั้งบอลเต็งที่ทำเงินก็สามารถแอดไลน์ที่โชว์อยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับที่ไลน์ @jos88 ที่ลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์หรือว่าที่ QR Code นะครับก็สามารถสแกนและส่องเพิ่มผมเพื่อนเพื่อขอรับทัศนะตัวทีเด็ด VVIP ตัวทำเงินกันได้นะครับ และสำหรับคู่แรกในวันนี้เราไปเริ่มกันที่ศึกยูโรป้าลีกนะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างสปาร์ต้า ปรากจากเช็กนะครับก็จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของดินาโม ซาเกร็บจากโครเอเชียนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามเอเพชรอารีนาจะเตะกันในเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับเรามาดูผลงานในลีกของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับสปาร์ต้า ปรากก็อยู่อันดับที่ 1 ของลีกเช็กนะครับแข่งไปแล้ว6นัดชนะ 5 เสมอไป1ยังไม่แพ้ใครนะครับยิงได้ 17 เสียไป 5 ประตูมีอยู่ 16 คะแนนนะครับส่วนฝั่งดินาโม ซาเกร็บนะครับอยู่อันดับที่ 4 แข่งไปแล้ว 4 นัดเนี่ยชนะไป 2 เสมอ1แล้วก็แพ้ไป 1 เกมยิงได้ 6 เสียไป 3 ประตูมีอยู่ 7 คะแนนครับสถิติ Head to Head ผลงานที่เคยเจอกัน 4 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับก็เป็นฝั่งดินาโม ซาเกร็บทำผลงานได้ดีกว่าสปาร์ต้า ปรากนะในรอบ 5 เกมที่เจอกันนะครับสปาร์ต้า ปรากไม่เคยเอาชนะได้เลยนะเสมอไป 3 นัดแล้วก็เป็นฝั่งดินาโม ซาเกร็บเอาชนะไปได้ 1 นัดซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ดินาโม ซาเกร็บเปิดบ้านเอาชนะสปาร์ต้า ปรากไปด้วยสกอร์3-1ในนัดแรกของรอบนี้นั่นนะครับฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับสปาร์ต้า ปรากครับเก็บชัยชนะไปได้2เสมอ2แล้วก็แพ้ไป 1 เกมนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่สปาร์ต้า ปรากเปิดบ้านเอาชนะคาวิน่าไปด้วยสกอร์3-1ผลประกอบการของสปาร์ต้า ปรากในรอบ 5 เกมสปาร์ต้า ปรากพาทำเงินไปที่ 1 เกม ยกไป1เกมพาลบไป3เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรที่ 20%นะครับส่วนฝั่งดินาโมซาเกร็บฟอร์ม 5 นัดหลังสุดซาเกร็บเก็บชัยชนะไปได้2เสมอ2แล้วก็แพ้ไป1เกมนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ดินาโมซาเกร็บเปิดบ้านเอาชนะริเยกาไปได้ด้วยสกอร์2-1ผลประกอบการของซาเกร็บในรอบ 5 เกมซาเกร็บพาทำเงินไปที่2เกมยกไป1เกมพาลบไป2เกม คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 40% นะครับซึ่งเด่นราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่ฝั่งเจ้าบ้านอย่างสปาร์ต้า ปรากต่อที่ราคาครึ่งลูกนะครับราคาที่เปิดมาก็ค่อนข้างจะแข็งเหมือนกันนะครับราคาณตอนนี้ราคาก็ยังอยู่ที่สปาร์ต้า ปรากต่ออยู่ที่ราคาครึ่งลูกนะครับถ้าเราไปต่อฝั่งเจ้าบ้านอย่างสปาร์ต้า ปรากราคาน้ำจะที่ 1.90 ถ้าเราไปลองฝั่งดินาโมซาเกร็บนะครับราคาน้ำก็จะอยู่ที่ 1.95 นะครับก็ซึ่งคู่นี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมที่เรียกได้ว่าทั้ง 2 ทีมก็ถือว่าค่อนข้างจะสูสีกันนะแต่ว่าเกมในเลกแรกนะครับก็จะเป็นดินาโมซาเกร็บกลุ่มความได้เปรียบไปแล้วเนื่องจากเกมแรกเนี่ยเป็นดินาโมซาเกร็บเอาชนะสปาร์ต้า ปรากไป 3-1 นั่นนะครับก็มีผลต่างอยู่ 2 ประตูในเกมนี้ครับสปาร์ต้า ปรากจำเป็นต้องเปิดเกมรุกบุกใส่ทีมเยือนอย่างแน่นอนนั่นนะครับภาพรวมผลงานบนตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมก็เป็นสปาร์ต้า ปรากทำได้ดีกว่านะครับสปาร์ต้า ปรากก็ผ่านไป 6 เกมเนี่ยยังไม่แพ้ใครเลยนะครับชนะไป 5 แล้วก็เสมอได้ 1 ยิงได้ถึง 17 นะฮะแล้วก็เสียไปเพียงแค่ 5 ประตูจากการลงเล่นไป 6 นัดส่วนฝั่งดินาโมซาเกร็บนะครับฟอร์มในลีกก็ถือว่าก็ทรงๆนะครับก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรมากนะครับซาเกร็บเนี่ยเก็บชัยชนะไปได้ 2 จาก 4 เกมในลีกนะครับมีเสมอไป 1 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมยิงใน 6 เสียไป 3 ประตูนะครับซึ่งภาพรวมและฟอร์มการเล่นที่ผ่านมาก็ทั้ง 2 ทีมถือว่าฟอร์มไม่ต่างกันสักเท่าไหร่นะครับซึ่งสปาร์ต้า ปรากนะครับก็เก็บชัยชนะได้ 2 เกมจาก 5 เกมหลังสุดเช่นเดียวกับซาเกร็บนะแต่ว่าเป็นซาเกร็บเนี่ยนะเพิ่งเก็บชัยชนะใน 2 เกมหลังสุดรวดนี้เลยนะครับซึ่งถ้ามองถึงภาพรวมของทั้ง 2 ทีมก็ต้องยอมรับเลยว่าเกมนี้ครับอย่างที่บอกความคาดการณ์ของรูปเกมก็จะเป็นสปาร์ต้า ปรากเจ้าบ้านนะจำเป็นที่ต้องเปิดเกมรุกบุกใส่ทีมเยือนอย่างสถานเดียวตั้งแต่วินาทีแรกที่นกหวีดเป่าการแข่งขันนะครับและแน่นอนครับทีมเยือนอย่างดินาโมซาเกร็บวันนี้คาดว่าน่าจะมาเล่นรับและรอโต้กลับเนื่องจากซาเกร็บเองก็มีตุนไว้แล้ว 2 ประตูแต่หนึ่งจุดที่น่าสนใจนะครับสปาร์ต้า ปรากเองก็เป็น1ทีมที่เล่นในบ้านก็มักจะมีผลงานที่ค่อนข้างจะดูดีถ้าวัดกันที่ผลงานในช่วงหลังนะครับในรอบ 4 เกมหลังสุดสปาร์ต้า ปรากเล่นในบ้านไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับแล้วก็มีเสมอไป 1 แล้วก็ชนะไปได้ 3 เกมนะครับส่วนฝั่งซาเกร็บก็มีเกมเยือนที่ค่อนข้างจะดูดีนะในรอบ 7 เกมซาเกร็บก็มาเยือนคู่แข่งไม่เคยแพ้ใครเลยครับมีชนะไป 4 แล้วก็เสมอไป 3 เกมนะครับแต่ถึงกระนั้นนะครับเกมเย่าเกมเยือนแบบนี้ส่วนตัวผมก็ยังมองไปที่เจ้าบ้านอย่างสปาร์ต้า ปรากเนื่องจากความได้เปรียบก็จะอยู่ที่บ้านใครบ้านมันนะครับเกมนี้ได้กลับมาเล่นในบ้านของสปาร์ต้า ปรากซึ่งสปาร์ต้า ปรากอาจจะไม่ชนะหรือว่าอาจจะไม่ผ่านเข้าไปรอบต่อไปแต่ว่าเกมนี้ผมอ่านว่าสปาร์ต้า ปรากยังมีดีพอนะครับที่จะเปิดบ้านเฉือนชนะดินาโมซาเกร็บไปได้คู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่สปาร์ต้า ปรากจะเปิดบ้านเฉือนชนะฟันธง เราไปกันที่คู่ที่2นะครับยังอยู่กันที่ศึกยูโรป้าลีกนะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมจากฮอลแลนด์นะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลูโดโกเรตรัสกาดจากบัลแกเรียนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามโยฮันคาฟอารีนาจะเตะกันในเวลาตี 1ตรงนะครับเรามาดูผลงานในลีกของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับอาแจ็กซ์นะครับอยู่อันดับที่ 9 ของลีกพรีเมียร์ดัชนะครับแข่งไปแล้ว 2 นัดชนะไป 1 แล้วก็เสมอไป 1 เกมยังไม่แพ้ใครยิงได้ 6 เสียไป 3 ประตูมีอยู่ 4 คะแนนนะครับส่วนฝั่งลูโดโกเรตอยู่อันดับที่ 5 ของลีกบัลแกเรียนะครับแข่งไปแล้ว 6 นัดชนะไป 4 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมยิงได้ 19 เสียไป 4 ประตูทำได้ 12 คะแนนนะครับสถิติ Head to Head ผลงานที่เคยเจอกัน 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับก็ในนัดที่แล้วนะเป็นฝั่งลูโดโกเรตนะครับเปิดบ้านแพ้กับอาแจ็กซ์ไปด้วยสกอร์4-1นะครับฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับอาแจ็กซ์ครับเก็บชัยชนะไปได้ 2 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่อาแจ็กซ์บุกไปเอาชนะลูโดโกเรตมาได้ด้วยสกอร์4-1ผลประกอบการของอาแจ็กซ์ในรอบ 5 เกมอาแจ็กซ์พาทำเงินไปที่ 2 เกมพาลบไป 3 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 40% นะครับส่วนฝั่งลูโดโกเรตฟอร์ม 5 นัดหลังสุดลูโดโกเรตชนะไป 3 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ลูโดโกเรตเปิดบ้านเอาชนะเบโลสตาร่าซากุระมาได้ด้วยสกอร์5-0ผลประกอบการของลูโดโกเรตในรอบ 5 เกมนะครับลูโดโกเรตพาทำเงินไป 3 เกมพาลบไป 2 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 60% นะครับซึ่งเรทราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่ฝั่งอาแจ็กต่ออยู่ที่ราคาลูกครึ่งกบ2ราคาณตอนนี้ราคาก็ยังอยู่ที่อาแจ็กต่อที่ราคาลูกครึ่งกบ2นะครับถ้าเราไปต่อฝั่งอาแจ็กราคาน้ำก็จะอยู่ที่ 1.81 ถ้าเราไปลองฝั่งลูโดโกเรตนะครับราคาน้ำก็จะอยู่ที่ 2.04 นะครับก็ซึ่งคู่นี้ครับเป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมถ้ามองถึงเกมที่แล้วก็เป็นผลการแข่งขันที่ค่อนข้างจะขาดลอยเลยนะซึ่งอาแจ็กเอาชนะลูโดโกเรตไปด้วยสกอร์4-1 ในบ้านของลูโดโกเรตนะครับซึ่งฟอร์มการเล่นที่ผ่านมาทั้ง 2 ทีมก็ถือว่าฟอร์มกระเตื้องขึ้นมาก็จะมีช่วงที่ลูโดโกเรตนะครับฟอร์มสะดุดไปบ้างก่อนที่เกมล่าสุดก็จะเป็นลูโดโกเรตเปิดบ้านเอาชนะคู่แข่งไปถึง 5-0 เรียกได้ว่าเป็นเกมที่เรียกความมั่นใจให้กับลูโดโกเรตได้เป็นอย่างดีส่วนอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับก็ก่อนหน้านี้เนี่ยจากรอบ 5 เกมนะครับมีแพ้ไป 2 เกมแต่ถ้าเราดูดีนะเป็นเกมที่กระชับมิตรทั้ง 2 เกมเลยพอมาเป็นเกมทางการนะครับอาแจ็กก็ถือว่าไม่แพ้ใครมาเลยใน3นัดติดต่อกันนะครับมีเสมอไป 1 แล้วก็ชนะไป 2 เกมนะครับที่น่าสังเกตนะครับทั้ง 2 ทีมนะครับสกอร์สูงต่ำเนี่ยในรอบ 5 เกมหลังสุดฝั่งอาแจ็กมีสกอร์สูงเกิดขึ้นที่ 5 เกมเลยนะส่วนฝั่งลูโดโกเรตมีสกอร์สูงเกิดขึ้นที่ 4 เกมนะครับเกมนี้ก็เป็นอีก 1 เกมที่เรทสกอร์สูงต่ำที่ในอัตราสูงเนี่ยก็ถือว่าน่าสนใจนะครับแต่ถ้าจะมองหาทีมทำกำไรจากคู่นี้ส่วนตัวผมก็ยังมองว่าด้วยความที่ขุมกำลังของอาแจ็กยังคงเหนือกว่าทีมเยือนอย่างลูโดโกเรตค่อนข้างจะเยอะบวกกับเกมนี้ครับอาแจ็กได้กลับมาเล่นในบ้านผมมองว่าเกมนี้อาแจ็กก็อาจจะมี rotation บ้างนะครับแต่ก็จะประมาทลูโดโกเรตไม่ได้เลยนะครับซึ่งแน่นอนครับเกมนี้ผมก็ยังมองว่าอาแจ็กเองก็น่าจะย้ำชัยชนะย้ำแค้นได้อีกครั้งหนึ่งนะครับบวกกับทีมเยือนอย่างลูโดโกเรตที่แพ้ค่อนข้างจะขาดในเกมแรกเกมนี้ถ้าหากว่าลูโดโกเรตโดนไปอีก 1 เม็ดผมอ่านว่าทีมเยือนวันนี้ปล่อยจอยแน่นอนนะครับชั้นคู่นี้จากราคาที่เปิดมาเป็นอาแจ็กต่ออยู่ที่ราคาลูกครึ่งกับ2เนี่ยส่วนตัวผมมองว่าอาแจ็กจะย้ำแค้นย้ำชัยชนะได้อีกครั้งหนึ่งและมีโอกาสสูงมากที่อาแจ็กจะเปิดบ้านยำใหญ่ใส่ลูโดโกเรตอีก 1 นัดนะครับ จันกูนี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมจะเปิดบ้านปูพรมถล่มแหลกใส่ลูโดโกเรตฟันธง เราไปกันที่คู่ที่3นะครับยังอยู่กันที่ศึกยูโรป้าลีกนะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างลูกาโน่จากสวิตเซอร์แลนด์นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของยูนิองแซงกิลุสจากเบลเยียมนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามสเตดเดอเกเนฟนะครับจะเตะกันในเวลา 1:30 นะครับ เรามาดูผลงานในลีกของทั้ง2ทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับลูกาโน่อยู่อันดับที่2ของลีกสวิตเซอร์แลนด์นะครับแข่งไปแล้ว4นัดชนะไป3แล้วก็แพ้ไป1เกมยิงได้10เสียไป4ประตูมีอยู่9คะแนนนะครับ ส่วนฝั่งแซงกิลุสอยู่อันดับที่5ของลีกเบลเยียมนะครับแข่งไปแล้ว4นัดชนะไป3แล้วก็แพ้ไป1เกมยิงได้8เสียไป5ประตูมีอยู่9คะแนนครับสถิติ Head to Head ผลงานที่เคยเจอกันนะครับก็คู่นี้เคยเจอกันอยู่1ครั้งก็เป็นนัดที่แล้วนะเป็นแซงกิลุสเปิดบ้านเอาชนะลูกาโน่ไปด้วยสกอร์2-0นะครับฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา5นัดหลังสุดในทุกรายการลูกาโน่ครับเก็บชัยชนะไปได้3แล้วก็แพ้ไป2เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ลูกาโน่แพ้ให้กับแซงกิลุสในนัดที่แล้วไปด้วยสกอร์2-0ผลประกอบการของลูกาโน่นับเพียงแค่ 4 เกม ลูกาโน่พาทำเงินไปที่ 2 เกมพาลบไป 2 เกม คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 50% นะครับ ส่วนฝั่งแซงกิลุสฟอร์ม 5 นัดหลังสุดแซงกิลุสชนะไป 4 แล้วก็แพ้ไป 1 เกม เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่แซงกิลุสนะครับเปิดบ้านเอาชนะลูกาโน่ไปด้วยสกอร์2-0 ผลประกอบการของแซงกิลุสในรอบ 5 เกมแซงกิลุสพาทำเงินไปที่ 4 เกมพาลบไป 1 เกม คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 80% นะครับซึ่งเรทราคาคู่นี้นะครับก็เปิดมาที่ราคาเสมอนะครับราคาตรงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะแข็งนะครับจากราคาเสมอนี้ราคาณตอนนี้ราคาก็ยังอยู่ที่ราคาเสมอถ้าเราไปวางฝั่งลูกาโน่ราคาน้ำจะอยู่ที่ 2.01 นะครับถ้าเราไปวางฝั่งแซงกิลุสราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.84 นะครับก็ซึ่งคู่นี้ครับเป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมถ้ามองถึงผลงานในนัดที่แล้วก็เป็นแซงกิลุสกุมความได้เปรียบนะครับแซงกิลุสเองก็เอาชนะลูกาโน่ไปด้วยสกอร์2-0 เป็นการตุนไว้แล้ว2ประตูสำหรับแซงกิลุสนะเกมนี้ครับบังคับให้ลูกาโน่จำเป็นที่จะต้องเปิดเกมลุกบุกใส่ทีมเยือนซึ่งผลต่าง2ประตูนะครับก็ถือว่ายังไม่ขาดมากนักฉะนั้นลูกาโน่ก็ยังคงมีโอกาสอยู่แต่ถ้ามองถึงฟอร์มการเล่นภาพรวมของทั้ง2ทีมจาก5นัดที่ผ่านมาก็ต้องยอมรับเลยว่าลูกาโน่เนี่ยฟอร์มการเล่นก็ถือว่ายังแกว่งๆนะยังไม่ค่อยนิ่งสักเท่าไหร่ถ้าเทียบกับฝั่งแซงกิลุที่ฟอร์มค่อนข้างจะนิ่งกว่าฉะนั้นครับจากราคาที่เปิดมาเป็นราคาเสมอผมก็ยังมองว่าคู่นี้เนี่ยมีโอกาสสูงมากที่อาจจะไปออกที่หน้าเสมอด้วยซ้ำซึ่งถ้าเป็นลูกาโน่นะครับเปิดเกมรุกบุกใส่คู่แข่งถ้ายังทำไม่ได้เนี่ยก็แน่นอนครับความกดดันจะอยู่ที่ลูกาโน่แน่นอนฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าเกมนี้ด้วยความที่แซงกิลุสกุมความได้เปรียบแล้วและแซงกิลุสนะครับไม่จำเป็นต้องผลีผลามเปิดเกมรุกซึ่งแซงกิลุสก็อาจจะรอจังหวะ counter attack ไม้เด็ดของแซงกิลุสจะเล่นงานฝั่งเจ้าบ้านอย่างโรโน่ฉะนั้นคนนี้ส่วนตัวผมขอมองไปที่ทีมเยือนอย่างแซงกิลุสคาดว่าวันนี้ครับผลเนี่ยอาจจะไปออกที่หน้าเสมอแต่ถ้าจะมีผู้ชนะใน 90 นาทีในเกมนี้นะครับก็ผมมองไปที่แซงกิลุสคาดว่าวันนี้แซงกิลุสจะบุกมาเฉือนชนะไปได้ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่ 4 นะครับ เราข้ามไปกันที่ศึกยูฟ่ายูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกในคู่นี้นะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตจากเยอรมันนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเลฟสกี้โซเฟียจากบัลแกเรียนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามดอยเซ่แบงค์พาร์คนะครับจะเตะกันในเวลา 1:30 นะครับเรามาดูผลงานในลีกของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับแฟรงก์เฟิร์ตนะครับอยู่อันดับที่ 7 ของศึกบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับแข่งไปแล้ว 2 นัดชนะไป 1 แล้วก็เสมอไป 1 เกมยังไม่แพ้ใครยิงได้ 2 เสียไป 1 ประตูมีอยู่ 4 คะแนนนะครับส่วนฝั่งเลฟสกี้โซเฟียอยู่อันดับที่ 8 ของลีกบัลแกเรียแข่งไปแล้ว 5 นัดชนะไป 3 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมยิงได้ 12 เสียไป 5 ประตูมีอยู่ 9 คะแนนนะครับสถิติ head to head ครับคู่นี้ก็เคยเจอกันอยู่ 1 นัดนะครับก็เป็นเกมในเลกที่แล้วเป็นทั้ง 2 ทีมนะครับเสมอกันไปด้วยสกอร์1-1นะครับฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับแฟรงก์เฟิร์ตครับเก็บชัยชนะไปได้ 2 แล้วก็เสมอไป 3 เกมโดยที่ในรอบ5เกมหลังสุดนี้แฟรงก์เฟิร์ตไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่แฟรงก์เฟิร์ตไปเสมอกับไมน์05มาด้วยสกอร์1-1 ผลประกอบการของแฟรงก์เฟิร์ตในรอบ 5 เกมแฟรงก์เฟิร์ตพาทำเงินไปที่ 1 เกมยกไป 1 เกมพาลบไป 3 เกม คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 20% นะครับส่วนฝั่งเลฟสกี้โซเฟียฟอร์ม 5 นัดหลังสุดเลฟสกี้โซเฟียก็เก็บชัยชนะไปได้ 2 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เลฟสกี้โซเฟียเปิดบ้านเสมอกับแฟรงก์เฟิร์ตมาด้วยสกอร์1-1 ผลประกอบการของเลฟสกี้โซเฟียในรอบ 5 เกมเลฟสกี้พาทำเงินไปที่ 3 เกมพาลบไป 2 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 60% นะครับซึ่งเด่นราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่เจ้าบ้านอย่าง Attack Frankfurt ต่อที่ราคาลูกครึ่งกับ2นะครับราคาก็แข่งเอาเรื่องนะครับสำหรับคู่นี้นะครับราคาคู่นี้นะครับก็เปิดมาที่เจ้าบ้านอย่างแฟรงก์เฟิร์ตต่ออยู่ที่ราคาลูกครึ่งกับ2ถ้าเราไปต่อฝั่งแฟรงก์เฟิร์ตราคาน้ำก็จะอยู่ที่ 1.82 ถ้าเราไปลองฝั่งเลฟสกี้โซเฟียนะครับราคาน้ำก็จะอยู่ที่ 2.00 นะครับก็ซึ่งคู่นี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้ง2ทีมเริ่มแรกสุดนะฮะถ้ามองถึงชื่อชั้นเนี่ยก็ต้องยอมรับด้วยว่าแฟรงก์เฟิร์ตดูเหนือกว่าทีมเยือนอย่างเลฟสกี้ค่อนข้างจะเยอะแต่ว่าผลงานในเลกแรกนะครับก็เป็นแฟรงก์เฟิร์ตไปเสมอกับเลฟสกี้โซเฟียมาซึ่งเกมนี้แฟรงก์เฟิร์ตขึ้นนำไปก่อนนะก่อนที่จะโดนเลฟสกี้โซเฟียมาตีเสมอเรียกได้ว่าโดนตีเสมอในนาทีบาปในนาทีที่90 กว่าเลยนะครับทำให้เกมนี้ครับมาสตาร์ทตั้งต้นกันใหม่โดยที่ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะครับแต่จากภาพรวมของทั้ง2ทีมไม่ว่าจะเป็นในแง่ของขุมกำลังในแง่ของชื่อชั้นทีมเนี่ยต้องยอมรับเลยว่าฝั่งแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยดูเหนือกว่าชัดเจนซึ่งตัวหลักๆของแฟรงก์เฟิร์ตในฤดูกาลนี้ก็จะมีมาริโอ เกเซ่ playmaker ตัวเก่านะโอมามาโมสลองดาวโคโลมัวนี่เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวรุกที่ค่อนข้างที่จะน่าอันตรายของฝั่งเจ้าบ้านส่วนผู้มาเยือนครับเลฟสกี้โซเฟียส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นผู้เล่น no name เกือบทั้งหมดเลยเรียกได้ว่าผู้เล่นหลายตัวเนี่ยผมก็แทบจะไม่เคยได้ยินชื่อในนั้นนะครับซึ่งจากภาพรวมและฟอร์มการเล่นของทั้ง2ทีมถือว่าทั้ง2ทีมฟอร์มไม่ต่างกันสักเท่าไหร่อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจครับแฟรงก์เฟิร์ตก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่มักจะเล่นในบ้านและทำผลงานได้ดีโดยที่เกมในบ้านของแฟรงก์เฟิร์ตในทุกรายการนะครับแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยจาก7เกมเล่นในบ้านเนี่ยไม่เคยแพ้ใครนะครับมีชนะไป4แล้วก็เสมอไป3เกม ส่วนทางกับฝั่งเลฟสกี้โซเฟียที่เกมเยือนก็ไม่ค่อยจะสู้ดีนะครับหลังจากที่ 2 เกมเยือนหลังสุดของเลฟสกี้โซเฟียก็มีแพ้ไป 1 เกมแล้วก็เสมอไป 1 เกมนะฉะนั้นคู่นี้ถ้าจะเลือกทีมทำกำไรส่วนตัวผมมองว่าด้วยความที่แฟรงก์เฟิร์ตได้กลับมาเล่นในบ้านรายการนี้แฟรงก์เฟิร์ตผมมองว่าทีมอย่างแฟรงก์เฟิร์ตก็เอาอยู่นะครับและจากราคาแฮนดิแคปที่เปิดมาเป็นแฟรงก์เฟิร์ตต่อที่ราคาลูกครึ่งกับ2ยืนพื้นผมมองว่า 1 เม็ดของแฟรงก์เฟิร์ตในบ้านผมว่ามีในเกมนี้นะครับซึ่งแฟรงก์เฟิร์ตในฤดูกาลนี้เครื่องอาจจะสตาร์ทติดช้าหน่อยนะครับแต่เกมนี้ได้เล่นในบ้านบวกกับทีมที่มาเยือนเป็นเลฟสกี้โซเฟียที่ค่อนข้างจะต่างชั้นกันมากคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่อินซีแดงดำไอแท็กแฟรงก์เฟิร์ตไปรอลุ้นเม็ดที่ 2ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่ 5 นะครับ ปิดท้ายกันที่ศึกยูฟ่ายูโรป้าคอนเฟอเรนซ์คู่นี้นะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฮิเบอร์เนียนจากลีกสกอตแลนด์นะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามวิลล่าพาร์คจะเตะกันในเวลาตี 2ตรงนะครับเรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับแอสตันวิลล่าตอนนี้อยู่อันดับที่ 7 ของศึกพรีเมียร์ลีกแข่งไปแล้ว 3 นัดชนะไป 2 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมยิงได้ 8 เสียไป 6 ประตูมีอยู่ 6 คะแนนนะครับส่วนฝั่งฮิเบอร์เนียนครับอยู่อันดับที่ 12 แข่งไปแล้ว 3 นัดเนี่ยในลีกของสกอตแลนด์นะครับฮิเบอร์เนียนไม่เคยเอาชนะใครได้เลยแล้วก็แพ้ไปที่ 3 เกมรวด ยิงได้ 5 เสียไป 8 ประตูยังไม่มีคะแนนนะครับสถิติ head to head ครับก็คู่นี้เคยเจอกันในเลกแรก 1 นัดนะครับก็เป็นแอสตันวิลล่าบุกไปเอาชนะฮิเบอร์เนียนมาด้วยสกอร์5-0 ฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา 5 นัดหลังสุดในทุกรายการแอสตันวิลล่าครับเก็บชัยชนะไปได้ 4 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่แอสตันวิลล่าบุกไปเอาชนะเบอร์ลี่มาได้ด้วยสกอร์3-1 ผลประกอบการของแอสตันวิลล่าในรอบ 5 เกมแอสตันวิลล่าพาทำเงินไปที่ 4 เกมพาลบไป 1 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 80% ส่วนฝั่งฮิเบอร์เนียนฟอร์ม 5 นัดหลังสุดฮิเบอร์เนียนครับเก็บชัยชนะไปได้ 1 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 3 เกม เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ฮิเบอร์เนียนครับเปิดบ้านแพ้ให้กับลิฟวิงสตันไปด้วยสกอร์3-2 ผลประกอบการของฮิเบอร์เนียนในรอบ 5 เกมฮิเบอร์เนียนพาทำเงินไปที่ 1 เกม พาลบไป 4 เกม คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 20%นะครับ ซึ่งเหรียญราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่เจ้าบ้านแอสตันวิลล่าต่อที่ราคา 2 ลูกควบนะครับ ราคาณตอนนี้ราคาก็ยังอยู่ที่แอสตันวิลล่าต่อที่ราคา 2 ลูกควบนะครับ ถ้าเราไปต่อฝั่งวิลล่าราคาน้ำจะที่ 1.87 ถ้าเราไปลองฝั่งฮิเบอร์เนียนราคาน้ำก็เจอที่ 1.94 นะครับ ก็ซึ่งคู่นี้ครับเป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมแน่นอนครับ ชื่อชั้นและมาตรฐานทีมแตกต่างกันอย่างลิบลับ ผลงานในลีกก็แตกต่างกันอย่างสุดขั้วเลยนะครับ วิลล่าเนี่ยผ่านมา 3 เกมในศึกพรีเมียร์ลีกนะมีชนะไป 2 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมนะ ก็ถือว่าเป็นผลงานที่ค่อนข้างจะออกหน้าดูดีสำหรับเจ้าบ้านอย่างแอสตันวิลล่า ส่วนฮิเบอร์เนียนครับย่ำแย่สุดๆผ่านในเกมในลีกผ่านไป 3 นัดนะฮะแพ้ไป 3 เกมรวดนะครับยิงได้ 5 แล้วก็เสียไปถึง 8 ประตูยังไม่มีคะแนนจากเกมลีกเลยนะครับบวกกับ Head to Head ในเกมแรกก็เป็นวิลล่าสามารถบุกไปเอาชนะยำใหญ่ใส่ฮิเบอร์เนียนถึง 5-0 ทำให้เกมนี้ครับผมมองว่าฝั่งวิลล่าเองก็น่าจะผ่อนเกมเหมือนกันนะเนื่องจากแอสตันวิลล่าเนี่ยเกมสุดสัปดาห์ของศึกพรีเมียร์ลีกจะต้องไปเจอกับลิเวอร์พูลทำให้วันนี้วิลล่าอาจจะ rotation ทีมพอสมควร ซึ่งแรกเริ่มเดิมทีผมก็ยอมรับเลยว่าผมมองที่จะลองฮิเบอร์เนียน อย่างที่บอกนะครับวันนี้วิลล่าอาจจะ rotation ทีมขนาดใหญ่ทำให้แรกเริ่มเดิมทีเกมนี้ผมมองไปที่ทีมอย่างฮิเบอร์เนียน ซึ่งผมมองว่าฮิเบอร์เนียนอาจจะไม่ได้เกมนี้แล้วก็มาแพ้ออกไปแบบไม่ขาดด้วยนะครับแต่ สถิติของฮิเบอร์เนียนนี่ย่ำแย่เหลือเกินนะครับในรอบ 5 เกมหลังสุดเนี่ยแพ้ไปถึง 3 เกม แล้วก็พาลบไปถึง 4 เกม ส่วนทางกับฝั่งวิลล่าที่ฟอร์มช่วงหลังของวิลล่าก็ค่อนข้างจะโหดเอาเรื่องนะครับ 5 เกมหลังสุดของวิลล่ายิงประตูใส่คู่แข่งไปถึง 14 ลูกนะครับ ก็เรียกได้ว่าเกมรุกของวิลล่านี่ถือว่าณชั่วโมงนี้กำลังเข้าฝักเข้าฟอร์ม บวกกับในรอบ 5 เกมหลังสุดวิลล่านะครับสามารถทำเงินไปที่ 4 เกมเลยทีเดียวนะครับอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจของทั้ง 2 ทีมสกอร์สูงต่ำของทั้ง 2 ทีมในรอบ 5 เกมหลังสุดทั้ง 2 ทีมครับมีสกอร์สูงเกิดขึ้นที่ 5 เกมทั้ง 2 ทีมเลยนะครับและแน่นอนครับวิลล่าเหนือกว่าทุกอย่างเลยนะจากราคาที่เปิดมาเป็นแอสตันวิลล่าต่ออยู่ที่ราคา 2 ลูกควบคู่นี้ครับจากราคาเนี้ยเหมือนจะแรงนะแต่ถ้าไปดูสถิติฮิเบอร์เนียนฤดูกาลนี้ถือว่าย่ำแย่สุดแน่นอนครับผมเลือกอยู่รองฝั่งฮิเบอร์เนียนไม่ลงจริงคู่นี้ส่วนตัวผมมองว่ายืนพื้นฝั่งวิลล่า 2 เม็ดในบ้านในเกมนี้ผมว่ามีฉะนั้นคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่แอสตันวิลล่าขอไปลุ้นเม็ดที่ 3 กับแอสตันวิลล่าว่าเม็ดที่ 3 จะมาเมื่อไหร่เพียงเท่านั้นเองฟันธง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 5 คู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้นะครับทั้ง 5 คู่เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเพื่อนๆชอบคู่ไหนเป็นพิเศษก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับและทั้งหมดทั้ง 5 คู่ในวันนี้ผมจะสรุปสั้นๆอีกหนึ่งรอบคู่แรกนะครับสปาร์ต้า ปรากกับดินาโม ซาเกร็บคู่นี้เรทเปิดมาเป็นสปาร์ต้า ปรากต่อที่ราคาครึ่งลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่สปาร์ต้า ปรากคู่ที่2ครับอาแจ็กกับลูโดโกเรตส์คู่นี้เรทเปิดมาเป็นอาแจ็กต่อที่ราคาลูกครึ่งกับ2คู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่อาแจ็กคู่ที่3ครับลูกาโน่กับแซงกิลุสคู่นี้เรทเปิดมาเป็นราคาเสมอคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างแซงกิลุสคู่ที่4ครับแฟร้งค์เฟิร์ตกับเลฟสกี้โซเฟียคู่นี้เรทเปิดมาแฟร้งค์เฟิร์ตต่อที่ราคาลูกครึ่งกับ2คู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่แฟร้งค์เฟิร์ตและคู่ที่5แอสตันวิลล่ากับฮิเบอร์เนียนคู่นี้เรทเปิดมาเป็นวิลล่าต่อที่ราคา2ลูกควบคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่แอสตันวิลล่า และท้ายที่สุดนี้นะครับผมจอร์จก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลต่อไปนะครับอีกหนึ่งช่องทางในการติดตามนะครับก็จะเป็นที่ LINE นะครับ @jos88 ที่ลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์หรือว่าที่ QR Code สามารถสแกนและส่องเพิ่มผมเพื่อนๆเพื่อขอรับทัศนะตัวทีเด็ด VVIP กันได้นะครับ การวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไปถ้าหากว่าขัดใจก็กดสวนกันได้สำหรับวันนี้ผมจอร์จก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้าขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย สวัสดีครับ